กิ๋นด้วยกั๋นเนาะ กิ๋นด้วยกั๋นเน่อ อ้าว
วิธีทำตำบะหนุน ต้ม ก็ตำเนาะ นี่หนุนเนี่ยมันอร่อยแล้วก็อร่อย
อ้าว
เอาตำเทียม
ใส่เข้าไป
ใส่ลงไปนะ ใส่ลงไป ปิ๊
ไม่เอาเนอะ นี่ตำ เปื่อยแล้วก็มันเปื่อยจากหม้อ ผัดวนๆ เนี่ย
ผัดวนไง ปอกเป๋นแว่น
ซอยเป๋นชิ้นเป๋นชิ้น นี่เป๋นอันนี้ไป ตะเกียะหั่นตะเกียะใส่ลงไป ตำใส่พริก สูตรนี้มันเข้ากั๋น ก่อน เอากับหมู เอาหมู ให้มันเข้ากั๋น โรย โอ้ย โรยลงไป
นี่
อุ้ย
กิ๋นด้วยกั๋นเนาะ
ใส่พริกด้วย
พริกทางบ่เอาเผ็ด
เลย อุ้ย เลย
ป้าก็ตักกิ๋นเอาก็ได้ น้อย
อ้าว
เอาพริกลำ
เนาะ